ก็ประเด็นของแอนนาจริงๆเฟิร์นแทบไม่เคยให้ข่าวหรือไม่เคยออกมาให้สัมภาษณ์เพราะว่า ประเด็นล่าสุดที่มีเรื่องกับ เจ๊กันหรือกับใครก็แล้วแต่อย่างเงี้ยเจ๊กันก็เพื่อนแอนนาก็เพื่อนซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นเพื่อนกัน3คนมีเพื่อนกันอยู่แค่3คนแล้วก็เป็นเพื่อนกันมาจะ20ปีแล้ว เฟิร์นขอแบบ แทบไม่อยากคอมเมนต์อะไรเลยเพราะว่า เราอยู่ตรงกลางแล้วก็ คือเราก็พร้อมที่จะ support เพื่อนทั้งสองคนแต่ใครผิดใครถูกเงี้ยเฟิร์นว่าให้ศาลตัดสินดีกว่าอันเนี้ยดีกว่า มัน เรื่องลึกๆจริงๆมันไม่มีใครรู้หรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ให้ศาลเป็นคนตัดสินดีที่สุดนะคะ
มันลำบากใจไหมแม่กับการเป็นคนกลางระหว่างเพื่อน
ไม่ลำบากใจเลยเพราะว่าเราใช้พื้นฐานของแบบว่า ความถูกต้องเลยเพื่อนไม่ว่าจะเหมือนเฟิร์นอะแอนนาเฟิร์นก็รู้ว่าแอนนาผิดในบางเรื่องแต่แอนนาก็คือเพื่อนเราก็ support ในความเป็นเพื่อนส่วนเรื่องความผิด เขาก็ถ้าสำหรับเฟิร์นนะเขาก็ชดใช้ในสิ่งที่เขาทำกระทำผิดอยู่ ซึ่งไม่ใช่ว่าไม่เคยเตือนหรือไม่เคยบอก เตือนและบอกมาโดยตลอดเพราะว่าเราอยู่ในวงการเนี้ยเราอยู่ในจุดเนี้ยมาก่อนแล้วก็โดนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีเตือนมีบอก แต่ในเมื่อเพื่อนเราไม่ฟังก็ต้องอยู่ในจุดของพื้นฐานที่ แต่เฟิร์นก็มั่นใจว่าเขารับกรรมอยู่แล้วรับหนักมากด้วยนะคะเพราะว่าที่เพิ่งไปเยี่ยมมาก่อน ที่เฟิร์นไปเยี่ยมมาล่าสุดคือได้เจอกันแบบ อย่างเงี้ยเลย
ตัวต่อตัว
ตัวต่อตัวได้ถ่ายรูปได้เจอกันตัวต่อตัวซึ่ง นางก็บอกเฟิร์นว่า นางพยายามที่จะฆ่าตัวตายทุกวัน ข่าวที่แขวนคอล่าสุดอ่ะเป็นปกติเพราะว่าจริงๆแล้วนางพยายามทุกวันมันมีความเครียดทุกวัน นางบอกว่าถ้าเป็นไปได้ หนูอยากออกไปสู้อยู่ข้างนอกต่อให้หนูไม่มีอะไรเลยก็ตาม อ่ะเฟิร์นอ่ะด้วยความเป็นเพื่อนก็เห็นใจว่า เราเข้าไปเจอตัวต่อตัวขนาดใน ที่เข้าไปตรงนั้นอ่ะ ยังทั้ง แบบอึดอัดทั้งร้อนทั้งทุกอย่างขนาดเป็นสถานที่เปิดกว้างนะ
อันนี้ถือว่าไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหมที่แอนนาคิด
ก็ ทุกวัน ทุกวันจนที่เขาบอกว่าแอนนาต้องเข้าไปในโรงพยาบาลของราชทัณฑ์เนี้ยอันนั้นเพราะว่าคือเขาเรียกว่าเกินที่จะดูแลต้องเอาเขา
ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ตลอด
ถึงขั้นเคยต้องใช้ไฟฟ้า
ต้องมัดมือมัดอะไร
ช็อต มัดค่ะ ก็ทางที่บ้าน เพื่อนแล้วก็ แบบมันอยู่ข้างในก็ยังต้องรับเรื่องข้างนอกอันนี้เฟิร์นเข้าใจ ก็ แต่ไม่ใช่ว่าข้างนอกจะไม่เครียดข้างนอกก็เครียดมาก อย่างเฟิร์นเนี้ย เฟิร์นจะส่งข้าวแบบว่า หนึ่งครั้งแต่7 วันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะส่งทิ้งไว้แล้วก็มีเอาเงินไปให้ นานๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปทุกครั้งร้องไห้ทุกครั้งร้องไห้กับพี่บ๊วยร้องไห้ กับเฟิร์นเงี้ยแต่เฟิร์นอ่ะพอแอนนาจะร้องไห้เฟิร์นออกแล้ว ให้คนอื่นต่อเลยทุกร้องไห้ทุกครั้งแล้วก็ ในทุกครั้งอ่ะ ร่างกายแกแย่มากจนล่าสุดพี่เก่งลายพรางที่เพิ่งออกมาบอกว่าพี่เฟิร์นไปดูแม่แอนบ้างนะเฟิร์นบอกฉันไปดูบ่อยมาก ก็ แอนนาแย่มากนะอะไรอย่างเงี้ยแย่มากแบบ เขาคิดสั้นเยอะนะไอ้คิดสั้นเนี่ยเฟิร์นรู้แล้วก็เฟิร์นกับพี่ไว้กับพี่บ๊วยเนี่ย พยายามไปตลอดแล้วก็ ก่อนหน้านี้เฟิร์นไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นยังไงแต่เฟิร์นก็คุยกับเจ๊กันตลอดว่า กันเราไปเยี่ยมหน่อยเถอะช่างมันเถอะดีกันเถอะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ล่าสุดเห็นเจ๊กันไปเยี่ยมแล้วก็แบบ ก็รู้สึกดีใจดีใจมากๆแค่เห็นเพื่อนคุยกันก็ดีใจแล้ว เฟิร์นไปทุกครั้งก็บอกว่าแม่สู้นะทำให้ดีที่สุดเดี๋ยวเราก็ได้ ลดโทษเดี๋ยวเราก็ได้ออกมายังไงเนี่ย เฟิร์นและ ไม่ว่าเฟิร์นหรือกันเฟิร์นเชื่อว่ากันก็ไม่ทิ้งและเฟิร์นไม่มีวันทิ้งแม่แอนเด็ดขาดเพราะว่าเรา เคยตกอยู่ในแบบไหนล่ะแบบที่ต้องการโอกาสดังนั้นเฟิร์นเชื่อว่าแอนนาก็ต้องการโอกาสสิ่งที่แอนนา อยากบอกกับเจ้าหนี้ทุกคนคือ ต่อให้เขาหลุดออกมายังไงเขาก็จะใช้หนี้ เขาฝากให้เฟิร์นมาบอกทุกคนแบบนี้เฟิร์นไม่ยุ่งเลยเฟิร์นไม่ยุ่งเลยเพราะว่าเจ๊กันก็คือเพื่อนเฟิร์นอันนี้ก็คือจริงๆเรามีกันอยู่3คนมีเฟิร์นมีเจ๊กันแอนนาคบกันจะ20 ปีแล้วเฟิร์นไม่ยุ่งเพราะว่า เจ๊กันก็เป็นเพื่อนที่เฟิร์นรักเพื่อนรัก แบบ ถึงจะทะเลาะกันอะไรกันบ้างแต่ก็ เพื่อนอะแต่ว่าพอมันมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเราให้เขาตัดสินใจเราให้เขา ดำเนินการ ตามทั่วไปดีกว่าตามแบบขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยเครียด เครียดเราก็แค่จับมือให้กำลังใจแต่ก็ไม่ออกความคิดเห็นไม่เฟิร์นไม่กล้าออกความคิดเห็นค่ะเพราะว่า เป็นเพื่อนอะเพื่อนทั้งคู่ก็ได้ ก็ ใจคืออยากให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายแล้วก็ แต่ยังไงก็เพื่อนกัน
มันมีอะไรที่เราแบบพูดไม่ได้
ยังไงก็เพื่อนกัน ไม่พูดดีกว่า <laughs> ไม่พูดดีกว่าเพราะว่า สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องของเขาสองคน อยู่ดีเราก็ไม่ได้เกี่ยวในเรื่องคดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอน เกิดเรื่องพวกนั้นเขาก็ไม่ได้มาปรึกษาเรากลัว และแอนนาก็กลัว แอนนาบอกกับเฟิร์นเลยว่า บอกกับเฟิร์นบอกกับพี่บ๊วยบอกกับพี่ไว้เลยว่า แม่หนูกลัวมากเลยหนูกลัวว่าสักวันหนึ่งหนูจะทำสำเร็จ เขาทำนะแต่เขาก็กลัวว่าเขาจะทำสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาเป็นแบบซึมเศร้าใช่ไหม
ซึมเศร้าแบบหนักค่ะหนักมากๆค่ะแล้วก็ เฟิร์นคิดว่า ล่าสุดเจ๊กันไปเยี่ยมแต่เฟิร์นไม่ได้ไปเนื่องจากอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวจะไปเยี่ยมแต่ว่าเพิ่งให้พี่ไว้ไปเยี่ยมมาเหมือนกัน ทุกครั้งว่า หนูทำทุกวัน หนูคิดทุกวันหนูทำทุกวันและหนูกลัวมากๆเลยแม่หนูฝากดูแลคนนั้นคนนี้ด้วยนะหนูรักกันนะพูดตลอดฝากบอกด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ อย่างเวลาเฟิร์นไปเฟิร์นก็จะไปกับครอบครัวของแม่แอนแล้วก็ ก็มีช่วยเหลือกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เฟิร์นไม่ค่อยยุ่งมากมายในเรื่องนั้นเป็นห่วงมาก ไปทีไรก็ร้องไห้ทุกครั้งเพราะว่าแกนำร้องไห้ก่อนแกพาร้องไห้ก่อนก็เลย มันจิตตกอะพี่ไปทุกครั้งอะมันทำให้เรารู้สึกว่า ชีวิตคนเราไม่แน่นอนมากๆแล้วก็ สงสารมากสงสารแต่ก็เข้าใจว่า ผลของการกระทำไม่ได้เข้าข้างแอนนาแต่ว่าในความเป็นเพื่อนเราก็จะดูแลเพื่อนให้ดีที่สุด อาจจะมีขาดตกบกพร่องบ้างเพราะว่า งานเราค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็จะมีพี่บ๊วยมีเลขาที่จะคอยดูแลเรื่องส่งข้าวส่งน้ำตลอดเรื่องคดีเหรอคะโอ้เห็นว่าเหลืออีกคดีหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวเฟิร์นเข้าไปรอบนี้เฟิร์นจะไปถามมาแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตให้ส่วนใหญ่เขาก็ จะเป็นห่วงเพื่อนๆเลยค่ะเป็นห่วงแต่ว่าเห็นว่าเจ๊กันเข้าไปแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแหละ น่าจะได้คุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ